สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหา มาเจอกันในวันหยุดนะครับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ พ่อใหญ่มหา หยุดนะครับวันนี้หยุดวันเดียวนะครับเพื่อนๆจันทร์ถึงศุกร์ก็สอนพวกบัณฑิต วันอาทิตย์ก็สอนพวกมหาบัณฑิตพวกดุษฎีบัณฑิตนะครับ วันเสาร์นี่หยุดวันเดียว วันหยุดก็ได้จับสมเด็จขึ้นมาส่อง แล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ ทำให้เราได้ศึกษาในสิ่งที่เราชอบ เราเห็นองค์พุทธปฏิมาแล้วนี่เราก็ระลึกถึง นะครับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับเพื่อนๆ ทุกอย่างเกิดขึ้นในโลกนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปนะครับ เกิดแก่เก็บตายเป็นของธรรมดานะครับเพื่อนๆช่วงนี้เราได้ยินข่าวการจากไปของปูชนียบุคคลของโลกเลยทีเดียวนะครับ ท่านเป็นแบบอย่างของ องค์ พระมหากษัตริย์องค์ราชินี เป็นปูชนียบุคคลของโลกเลยทีเดียวไม่มีใครไม่รู้จักนะครับพระองค์ท่าน ท่านได้ สร้าง เรียกว่าสร้างคุณงามความดีไว้ในโลกนี้มากมายเหนือขนานับ รุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับต้อง90 กว่าพรรษานะครับเพื่อนๆไม่ใช่น้อยๆนะครับ3 ชั่ว 4 ชั่วอายุคนเราเลยทีเดียว ท่านนี้ผ่านมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 1สงครามโลกครั้งที่ 2จนถึงยุคปัจจุบันเนี้ย พระองค์ท่านก็เป็นแบบอย่าง พวกเราก็น้อมส่งดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่านสู่สวรรคาลัยนะครับ สู่สวงสวรรค์ไปจุติเป็นทวยเทพ นะครับ นี่คือการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ของชีวิตเรานะครับเพื่อนๆชีวิตเราก็เหมือนพยับแดดนะครับ เมฆลอยมาบังดวงอาทิตย์แล้วก็ลอยไป แป๊บเดียวไม่ถึงเสี้ยววินาที เหมือนสายฝนที่หยดลงมายังโลกมนุษย์แป๊บเดียวก็ซึมลงไปในดินนี่คือเท่ากับชีวิตคนนะครับ100 ปีของโลกมนุษย์นี่เท่ากับ1 นาทีของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกานะครับเพื่อนๆมันสั้นนัก ดังนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่พระบรมครูองค์ศาสดาเอกของโลกนี่พระองค์ทรงตรัส ให้กับพวกเราทำความดีนะครับกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ไม่ว่าจะเกิดในชาติตระกูลวรรณะใดกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรสี่วรรณะเนี่ย มันดีอยู่ที่ใจ มโนปุพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยาใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจทำดีมันก็ดีนะครับ จะเกิดในชาติวรรณะตระกูลใดถ้าหากว่าใจมันไม่ดี โลภโกรธหลง มันไม่ได้ช่วยบรรเทาการ ดับจิตของมนุษย์ได้นะครับการดับจิตของมนุษย์คือสงบสุขุมคัมภีรภาพรู้ตื่นเบิกบานนะครับเนี่ยอย่างองค์นี้นะครับ พุทธปฏิมานะครับอยู่บนฐานสามฐานรู้นี่รู้เห็นไหมครับเพื่อนๆพุทธะแปลว่าผู้รู้นะครับ นี่คือพระพุทธเจ้าเราเนี่ยนะครับแปลว่าผู้รู้เนี่ยตื่นเบิกบานพุทธะคือผู้รู้รู้อะไรนี่ว่าเราตอนนี้เราเป็นใคร เราเป็น เราอยู่ในวรรณะไหนชาติตระกูลใด เราเป็นอาชีพของหมอพยาบาลทหารตำรวจครู อาจารย์พ่อค้าประชาชนนิสิตนักศึกษารู้ว่าตัวเองเป็นอะไรรู้นะครับรู้ แล้วก็ทำหน้าที่ตามที่เราได้รับมอบหมายตามที่เราเกิดมาบนโลกมนุษย์นี่แหละครับ พระเจ้ายังบอกว่าเรารู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไร เห็นไหมครับ คืออย่าไปก้าวก่ายหน้าที่กันอย่าไปแทรกแซงหน้าที่กันอย่าไป กล่าวใส่ร้ายว่าร้าย ที่ไม่ใช่หน้าที่ที่เรา ทำอยู่นะครับ คือรู้ว่าตัวตนเป็นใครนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีรู้ตื่น เนี่ยก็คือทำหน้าที่นะครับ ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับ เรารู้ว่าเราเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นใครแล้วก็ตื่น แล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ เป็นทหารเป็นตำรวจเป็นพ่อค้าประชาชนนิสิตนักศึกษา ครูอาจารย์เนี่ยทำให้ดี ชาวไร่ชาวนานักธุรกิจหรือใครก็ตามเนี่ยทำหน้าที่ของตนไป นะครับแล้วก็เบิกบานสุดท้ายในเบิกบานเห็นไหมครับเพื่อนๆเบิกบานก็คือเป็นคนที่ไม่ใส่ร้ายกันไม่กล่าวร้ายกันไม่ ทำร้ายปองร้ายกัน เบิกบานในหน้าที่ในภาระของตัวเอง รู้ตื่นเบิกบานเห็นไหมครับเพื่อนๆแล้วท่านก็เปรียบเสมือนศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมครับเป็นจุด เด่นจุดตายจุดคำสอนหลักเลยนะครับทุกคนต้องมีศีลนะครับศีลนี่ศีละเนี่ยแปลว่าปกตินะครับเพื่อนๆ เป็นภาษาบาลีนะครับ ศีลห้าศีลแปดศีล10เนี่ย ศีลของเณรของพระเนี่ยศีลเนี่ย ถ้าแปลจริงๆก็คือศีลแปลว่าปกติ เหมือนเราเป็นคฤหัสถ์ญาติโยมเห็นไหมครับเพื่อนๆเรามีศีลห้าแล้วเราไม่ทำผิดกฎหมายกฎหมายก็แบบเหมือนศีลนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเหมือนข้าราชการเขามีข้อบังคับ เรียกว่ามีระเบียบวินัยของข้าราชการนะครับก็เหมือนพระนี่แหละครับถ้าพระทำไม่ดีพระก็ทำผิดศีลนะครับก็โดนคณะกรรมการของพระจัดการนะครับหรือว่าอาบัตินะครับก็หนักเบาเข้าไปตามนั้นนะครับเหมือนวินัยข้าราชการเนี่ย เขาก็ มีข้อบังคับเขาอยู่ถ้าทำผิด เขาก็ลงวินัยนะครับแบบนั้นนะครับ คือ เหมือนพวกเราเป็น ชาวบ้านเนี่ยเราไม่ทำผิดกฎหมายไหมครับเพื่อนๆเราขับรถถูกต้องตามจราจรตำรวจก็ไม่จับอย่างนี้นะครับเราไม่รังแกใครเราไม่ทำผิด กฎหมายนะครับนั่นแสดงว่าเราก็มีศีลนะครับศีลก็แปลว่าปกตินะครับเราก็ไม่โดนตำรวจจับนะครับเห็นไหมครับตำรวจจะจับนี่จับเฉพาะคนที่ผิดกฎหมายนะครับ คนไม่ผิดกฎหมายเดินตามถนนตำรวจไม่จับหรอกครับ แต่ถ้าท่านอาจจะแย้งว่าไม่จริงหรอกเพราะอย่างเมื่อ <laughs> ผมไม่เคยตำรวจยังจับเลย อันนั้นก็ว่าเป็นกรณีไปเป็นเหตุเป็นเรื่องเป็นราวไปนะครับมันต้องมีที่มาต้องมีเหตุก่อนต้องมีที่มานะครับค่อยๆว่ากันนะครับตรงนั้น แต่เอาความเป็นจริงก็เป็นอย่างนี้นะศีลสมาธิคือสมาธิก็คือเราเป็นอะไรนะครับเพื่อนๆเหมือนรู้ตื่นเบิกบานเลยนะครับ เนี่ยศีลสมาธิเราเป็นใครเราเป็นอะไรเราทำอะไรคือจดจ่อหน้าที่การงานเราให้มีสมาธิในการทำหน้าที่นั่นแหละครับเพื่อนๆ ท่านยังบอกว่าธรรมะนะคือหน้าที่นะหน้าที่คือธรรมะนั่นนะครับคือเราทำหน้าที่ของเราให้ดีแสดงว่าท่านมีสมาธินะครับ ท่านมีสมาธิอย่างพ่อใหญ่มหานี่เป็นอาจารย์อย่างเงี้ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับอบรม นอกจากอบรมนิสิตนักศึกษาแล้วยังอบรมพ่อแม่เขาด้วยนะครับ <laughs> อบรมนิสิตนักศึกษายังไม่พอนะครับเพื่อนๆต้องอบรมพ่อแม่ด้วยนะครับเนี่ย พ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูกเลี้ยงด้วยเงินเนี่ยลูกจึงมีปัญหาของสังคมต้องอบรมพ่อแม่ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงลูกด้วยเงินอย่างเดียว เงินก็เป็นส่วนสำคัญแต่พ่อแม่ต้องให้เวลา ต้องให้เวลาต้องปรึกษาต้องชี้แนะต้องชี้นำต้องชี้ทาง พ่อแม่จะต้องอบรมเอาใจใส่ดูแลลูกบ้างในช่วงสภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองเป็นอย่างนี้นะครับจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์อย่างเดียวไม่ได้นะครับ ยิ่งรัฐบาลปล่อย กัญชาเสรีมาเนี่ยหนักเลย <laughs> ครูอาจารย์เนี่ยปวดหัวเลยนะครับ ปวดหัวเลยนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงดีเรื่องกัญชาเสรีอย่างนี้นะครับพ่อแม่จะต้องเป็นคนดูแลปกป้องคุ้มครองสิทธิเบื้องต้นของลูกก่อน แล้วก็มาครูนี่เขาอบรมสั่งสอนชี้แนะ ผิดถูกอันไหนมาก่อนอันไหนมาทีหลัง เราบอกลูกศิษย์เราให้รู้จักหน้าที่ของตัวเองตอนนี้เรียน ให้จบอ่านหนังสือสอบจบแล้วรับปริญญาทำงานค่อยว่ากันนะครับ อันนี้คือให้ทุกคนมีสมาธิจดจ่อในหน้าที่การงานของตัวเอง ไม่ก้าวก่ายกันเห็นไหมครับนี่ แต่ถ้า <laughs> เป็นทหาร รักษาดินแดนอยู่ดีๆเนี่ย ขับรถถังเข้าเมืองก็วุ่นวาย <laughs> กับถนนมีไว้ให้รถ ธรรมดาวิ่งอ่ะรถถังมาวิ่งบนถนนมันก็จะเดือดร้อนอย่างนี้นะครับคือต้องมีสมาธิจดจ่ออย่างนี้นะครับเพื่อน แย่นิดแย่หน่อยเพื่อหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาเห็นไหมครับสุดท้ายคือปัญญาเนี่ยปัญญาเห็นไหมครับทุกคนต้องมีปัญญาตริตรองใคร่ครวญเป็นด่านสุดท้ายนะครับ ครูอาจารย์ก็จะบอกลูกศิษย์เสมอว่าเนี่ยสุดท้ายเราทำอะไรมาเนี่ยครับ การที่เราสอบตกนั่นแสดงว่าปัญญาสุดท้ายของเรามันไม่พอกพูน ไม่อ่านหนังสือไม่นำส่งการบ้านประพฤติตัวไม่เหมาะสมเห็นไหมครับเพื่อนๆ เขาให้กินน้ำอยู่ดีๆกลับไปกินน้ำ กัญชา <laughs> น้ำใบกระท่อมอย่างนี้นะครับเข้าห้องสอบก็นั่งหลับอย่างนี้นะ ถ้ากินน้ำธรรมดามันก็ไม่นั่งหลับอย่างนี้นะครับไม่ปวดหัวอย่างนี้นะครับเราก็ต้องบอกเหตุผลประโยชน์ของมัน กินได้ต้องมีเหตุผลในการกินนะครับ กินแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเราต้องบอกต้องสอนนะครับแล้วการสอบทำไมถึงจะได้คะแนนดีนะครับต้องอ่านหนังสือให้ตรงบทส่งงานให้ตรงเวลาอย่างนี้นะครับแต่งกายให้ถูกระเบียบพูดจากิริยามารยาทให้เรียบร้อยเราฝึกให้เขามีปัญญาแยกแยะอันไหนก่อนอันไหนหลังอันไหนชั่วอันไหนดีนะครับทุกอาชีพนะครับเพื่อนๆทุกอาชีพนั่นแหละครับ แพทย์หมอ ครูพยาบาลทหารตำรวจท่านจะต้องมีปัญญาเหนือสุดท้ายนะครับถ้าท่านไม่มีปัญญานะครับเหมือนที่พ่อใหญ่มหาบอกว่าข้าราชการเนี่ยก็มีวินัยนะครับ ทุกอาชีพก็มีข้อบังคับมีวิชาชีพดูแลอยู่นะครับหมอก็จะมีสมาคมวิชาชีพนะครับหมอตาหมอฟันหรือทนายความหรือหมอกระดูกหรือแม้กระทั่งครูก็ยังมีปอบัณฑิตวิชาชีพครูบังคับอยู่นะครับ อัยการคือทุกอย่างก็มีวิชาชีพมีจรรยาบรรณของวิชาชีพอยู่นะครับถ้าท่านทำผิดเนี่ยก็จะมีวินัยแต่ละส่วนเข้ามาจัดการอยู่แล้ว นั่นแหละคือปัญญานะครับ ดังนั้นเมื่อท่านแยกแยะวิเคราะห์เหตุผลว่าอันไหนดีอันไหนชั่วอันไหนเลวท่านต้องแยกแยะอย่าไปใกล้อย่าไปจับอย่าไปบายอย่าไปสัมผัสอย่าไปเกี่ยวข้องนะครับเพราะมันวิชาชีพเรามันไม่ได้ตรงแบบนั้นถูกต้องไหมครับศีลสมาธิปัญญาเนี่ย นะครับรู้ตื่นเบิกบานเนี่ยพุทธองค์พระบรมครูของเราเนี่ย ท่านบอกท่านสอนท่านตรัสอยู่แล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย นี่คือเป็นปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านให้กับพวกเรานะครับอยู่ภายใต้เนี่ยซุ้มระฆังเนี่ย ซุ้มระฆังนี่เปรียบเสมือนรถพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธองค์นี่ก็ยังอยู่ภายใต้กรอบประพฤติธรรมของพระองค์ที่ตรัสสอนเนี่ยเห็นไหมครับ พระสงฆ์ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็อยู่ภายใต้ซุ้มระฆังอยู่ภายใต้คำสั่งสอนดังไปทั้ง3โลกนะครับมนุษย์ นรกสวรรค์นี่ไหมครับเพื่อนๆเนี่ยเทวดาเนี่ยยังมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าหลังเที่ยงคืนเลยนะครับดังนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าเราเนี้ยนั่งอยู่เนี่ยเป็นศาสดาเอกเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะครับเพื่อนๆเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะครับเราต้องเข้าใจอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่จับมาแล้วก็โอ้มีจุดมีตำหนิโอ้ต้องขายได้ราคาเป็นล้านอย่างเงี้ยนั่นคือท่านเอาพระไปเป็นแบรนด์สินค้าเอาก็ไม่ว่ากันแล้วครับเมื่อไหนๆเป็นอย่างนั้นแต่ว่า เหนือสุดสุดท้ายเราก็ต้องมอง นี่คือเป็นเครื่อง เตือนจิตเตือนใจเรานะครับ องค์นี้เป็นหินไปแล้วนะครับเป็นหินอ่อนแล้วนะครับองค์แช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้ ปี 2416 เกิด เราเรียกกันปีนั้นว่าปีระกาหาใหญ่นะครับเพื่อนๆจำได้ไหมครับ อย่างพ่อใหญ่มหาเนี่ยอายุ50รุ่นเอา50เนี่ยคงทราบประวัติแล้วนะครับ วัดภูเขาทองหรือวัดสะเกตวัดสะแกในตำนานเนี่ยโอ้โหไปดูภาพเก่าๆได้นะครับซากศพเนี่ยโอ้โหนอนเต็มเชิงภูเขาทองเลยนะครับอีแลกอีจามารอจิกกินซากศพคนเอามาทิ้งนะครับเพื่อนๆเอาศพมาทิ้งเนี่ย คือตายด้วยโรคหานั่นเองนะครับถ้าปัจจุบันนั้นก็เปรียบเหมือนโรค โควิด -19 นะครับเพื่อนๆถ้าว่าไปแล้วนะครับ แต่ ปีนี้เข้าปีที่6ที่โควิดอาละวาดนี่ไม่ตายแล้วนะครับปีแรกนะครับจำได้ไหมครับปี61ปลายปี61ปลายปี61นะครับ ปลายปี61นะประมาณสัก วันที่29พฤศจิกายนนะครับเจอคนไทยคนแรกนะครับ29พฤศจิกายน61นะครับ ปี61ใครเป็น ก็จะหนักนะครับแต่ปัจจุบันนี้ใครเป็นหายภายในอาทิตย์เดียวนะครับแปลกนะครับอย่างเงี้ย คือสมัยก่อนเนี่ย เมื่อเป็นแล้วเนี่ยชาวบ้านฝั่งธนฝันนะครับ ฝันว่าหลวงตาแก่ๆใส่จีวรคร่ำคร่ามาเข้าฝันว่าให้เอาพระที่ให้ไปเนี่ยมาแช่มาถูมาฝนทำยาตื่นมาก็โสเหลกันนะครับฝั่งธน <laughs> ว่าเป็นใครอะไรยังไงพระมาจากไหนอ๋อมันนึกไปนึกมาเจ้าบุคคลสมเด็จแน่เลยก็เลยเอาสมเด็จท่านที่ให้ไปเนี่ย มาฝนมาแช่ ทำน้ำมนต์นะครับเผอิญว่าองค์เนี้ย แช่น้ำลืมไปมั้งนี่ <laughs> แช่น้ำนานนะครับจึงเกิดเป็นหินเลยนะครับนี่เป็นหินเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเลยครับเพื่อนๆนี่เป็นสีตะไคร่น้ำเกาะกินเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยองค์นี้พ่อใหญ่มหาเอาขมิ้นลงแล้วนะครับนี่ลงตรงนี้นะครับนี่เหลืองนะครับ เนี่ยคือ แช่น้ำนานน้ำกัดเพื่อนๆดูสิครับนี่ นะครับ เดี๋ยวลองนำท่านมาสัมผัสด้วย แม่เหล็กแรงสูงดูนะครับ เราถ้าเป็นพระแท้ยังไงก็ดูดแม่เหล็กติดนะครับเพื่อนๆ เราดูกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับมาแบบชะมดชะมอยนะครับ มาแบบ ไม่ถึงกับกระโดดมาแล้วครับมาประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆกำลังดีนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเราลองเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆก็ เล่ามาทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็เพื่อให้กำลังใจกับเพื่อนๆนะครับวันหยุดเรา นะครับ วันหยุดวันพักผ่อนเรานะครับ วันหยุดพ่อใหญ่มหาก็มีวันเดียวเนี่ยนะครับไม่ได้ทำอะไรแล้วก็วันหยุดก็มาอ่านหนังสือแล้วก็ส่องพระ อ่านตำรับตำรา นะครับ ที่ห้องสมุดนะครับที่บ้านก็มีห้องสมุดนะครับมีห้องพระห้องสมุดนะครับ เพื่อนๆ FC เพื่อนๆ FC ถามว่าพ่อใหญ่มหาเมื่อไหร่จะเปิดหน้าให้ดู <laughs> มีแต่คือเขาบอกว่า ไม่เล้าใจอ่ะได้ยินแต่เสียงอยากเห็นหน้าพ่อใหญ่มหาเนี่ยอยากเห็นตัวจริงเสียงจริงนะครับ สอนมหาลัยไหนจะตามไปดูว่าอย่างนั้นนะครับ อยากเห็นเสียงจริงอยากเห็นตัวจริง <laughs> ไม่เหมือนช่องอื่นอาจารย์ก็ออกหน้าออกตานะครับ ก็ เป็นเอกลักษณ์นะครับเพื่อนๆใครชอบยังไงก็ตามนั้นนะครับอยาก ดูช่องคนที่มีหน้าก็ ไปช่องคนที่มีหน้า <laughs> อยากดูช่องคนไม่มีหน้าก็มาทางนี้นะครับ ก็นี่แหละครับคนเรา ไม่อยากออกกล้อง <laughs> นะครับก็เลยเอาแต่พระมาออกนะครับเรียกว่าพระนำหน้านะครับเพื่อนๆพระนำหน้า เพื่อนๆดูหน้าเป็นไงครับ ดูสีท่านเนี่ย คลาสสิกมากมันวาวนี่คือเป็นน้ำตาลแดงไปแล้วนะครับองค์พระนี่อย่างเงี้ย เป็นหินนะครับเพื่อนๆแปลกมากเลยกันเอาไม้ขูดมันขูดดังกึกกึกเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดังกึกกึกเลยนะครับอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ย ไม้ขูดเนี่ยเป็นกึกกึกเลยนะครับ เป็นหินไปแล้วนะครับเพื่อนๆองค์นี้ดูหน้าเนี่ยเหมือนตั๊กแตนเลยนะครับ เหมือนหัวตั๊กแตนนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูโคนเกตไหมครับเนี่ยเหมือนกลวยครูบาอาจารย์ท่านบอกเนี่ยตัวอย่างนะครับเหมือนกลวยขันห้ากลวยขันแปดนะครับ ถ้าใครเคยซื้อ หมากพลู ไปถวายพระเนี่ยที่เขาขายที่แม่ค้าขายที่ตลาดสดหมากพลูนะครับจะมีกลวยเขาทำไว้อยู่แล้วนะกลวยหมากกลวยพลูเหมือนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยโคนกลวยจะอวบปลายจะแหลมอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือเม็ดเหล็กไหลนะครับเนี่ยเม็ดเหล็กไหล ซอกรักแร้เนี่ย ซอกรักแร้ทางด้านขวาเราซ้ายพระจะสูงขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดูความงามก่อนนะครับเนี่ย เป็นหินไปแล้วนะครับองค์เนี้ย เป็นองค์หลวงศิษย์นะครับเพื่อนๆองค์หลวงศิษย์เราดูใกล้ๆกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเม็ดเหล็กไหลนะครับนี่เม็ดเหล็กไหลนะครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุ สวยงามเนื้อปูนเปลือกหอยมันวาวเลยนะครับ องค์นี้ก็มีคนมาขอเปิดราคาแล้วนะครับพ่อใหญ่มหาไม่ปล่อยนะครับ พ่อใหญ่มหาไม่ได้ขายพระนะครับถ้าพ่อใหญ่มหาขายพระนี่ไปหลายองค์แล้วนะครับเพื่อนๆมี60องค์นะครับไปเป็น10องค์แล้วนะครับแต่ไม่ปล่อยนะครับ คือเราอีกไม่นานเราก็ตายแล้วนะครับเพื่อนๆเหมือนกล่าวข้างต้นนะครับ เราตายไปแล้วเนี่ยก็ ลูกหลานหรือว่าคนผู้ที่มาเจอเขาก็เอาไปของเขานะครับเขามีบุญเขาก็ได้รักษาต่อเขาไม่บุญเขาก็ทิ้งไปโยนไปก็แล้วแต่เขานะก็เป็นธาตุทั้งสี่นะครับ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะครับ ทุกคนจะต้องสู่ดินทั้งนั้นแหละครับต้องไปสู่ดินนะครับ ถ้าเขามีของดีถ้าเขามีบุญบารมีพอเขาก็เก็บรักษาไว้ได้ แต่ถ้าเขารักษาไม่ไว้ได้ท่านก็ไปสู่ดินนะครับ หลุดลงแตกหาย ไปนะครับ ก็แล้วแต่เขานะครับ แต่ช่วงที่มีชีวิตอยู่เราก็เจ็บรักษาของเราอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยดูสิครับเนี่ย พ่อใหญ่มหาเนี่ย เจอเหตุการณ์เมื่อไม่นานมานี้นะครับเมื่อวันพุธนะครับเพื่อนๆวันพฤหัสนะครับวันพฤหัส วันครูพอดีนะครับ วันพฤหัสวันธงชัยนะครับ สมัยก่อนในเวลาเขาจะออกศึกนะครับ เวลาจะออกศึกออกรบเนี่ยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเวลาจะออกศึกกับพม่าเนี่ย ต้องเวลาจะเอาทหารออกจากค่ายพักค่ายที่ไหนจะออกจากค่ายต้องเอาวันพฤหัสนะครับ วันธงชัย วันครู ขึ้นบ้านใหม่โกนจุกแต่งงานบวชนาคเขาก็มักจะเอาวันพฤหัสนะครับ รับรองมีชัยตลอดกาลนะครับ ดังนั้นวันพฤหัสเนี่ยจึงเป็นวันครู ใครเกิดวันพฤหัสนี่ดีนะครับส่วนมากคนเกิดวันพฤหัสจะเป็นครูอาจารย์นะครับ ส่วนมากนะพระใหญ่มหาก็เกิดวันจันทร์นะ แต่ก็เป็นครูอาจารย์เนี่ยเพื่อนๆ ดูนี่นะครับเนี่ย ดูเม็ดหินอ่อนนะครับเนี่ยนี่คือเม็ดพระธาตุนั่นเองนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ที่กล่าวมาว่าวันพฤหัสนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาเจอเหตุการณ์นะครับ หมากัดนะ หมากัด แม่ค้าเนี่ยน่ากลัวทำไม พ่อใหญ่มหาจึงไม่แปลกใจว่าทำไมหมาเนี่ยกัดลูกชาวบ้านชาวเมืองกัดคนเดินตามถนนพ่อใหญ่มหาเนี่ยงงมากเลยนะครับ บางคนปล่อยหมาออกมาเนี่ยหมากัดชาวบ้านกัดเด็กอย่างเงี้ยกัดนักศึกษากัดเด็กเล็กเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวในคดีกันเนี่ย เพื่อนๆรู้ใช่ไหมครับ พ่อใหญ่มหามาทานอาหารกลางวันนะครับรั้วมหาลัย เพื่อนๆดูนี่ครับเม็ดแดงนะครับ หมาตัวใหญ่มากหมาเจ้าของ ร้านอาหารนะครับ หลุดออกมานะครับเพื่อนๆดีเป็นอาจารย์ดีนะมาเจอพ่อใหญ่มหาถ้าไปเจอชาวบ้านหรือเจอนักศึกษาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ ลืมนะครับลืมเปิดคือปกติเขาจะให้อยู่ในบ้านนะขังไว้แต่พอดี คือสามีเขาเนี่ย ไปเอาเงินทอนให้ลูกค้าเปิดปั๊บแล้วไม่ล็อก พอเปิดเข้าไปละหมามันสวนออกมานะครับ หมาตัวใหญ่มากครับ กัดพ่อใหญ่มหากางเกงขาดแต่ไม่เข้าเนื้อนะครับเพื่อนๆเนื้อนี่แดงเป็นจ้ำเลยนะครับ ที่คอมี <laughs> เป็นจะภาคีอยู่นะครับ คือพยายามคิดในแง่ดีนะครับคือกัดปั๊บสะบัด พ่อใหญ่มหาก็ดึงขาขึ้นเร็วนะครับ ขึ้นขากันมันกัดปั๊บมันวิ่งนะครับเนี่ยมารอบกัดเนี่ยไม่แน่จริง <laughs> คือถ้ากัดแล้วประจันหน้ากันเนี่ยพ่อใหญ่มหามีสวนเลยนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ใส่รองเท้าแบบรองเท้าผู้ชายนะครับรองเท้าแบบคัชชูผู้ชายส้นสูงนะครับมันเวียบเลยนะครับ คือถ้ากัดแล้ว จะมารอบวิ่งกัดแล้วเนี่ยจะ มาใส่อีกเนี่ยเจอสวนนะครับ <laughs> ปลายคางเลยนะครับ นี่โบราณท่านบอกว่าหมารอบกัดมันเป็นอย่างนี้เองนะครับเพื่อนๆกัดปั๊บพ่อใหญ่มหาสะบัดหน้าสะบัดอันนี้จริงอ่ะคือถึงแม้ว่าจะไม่สะบัดมันก็เข้าเนื้อนะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆทำไม เหตุคับขันเหตุบังเอิญเนี่ย พ่อใหญ่มหาลงคลิปมาเนี่ย ทำคลิป YouTube มาตั้งแต่วัน เดือนกันยาปี64นะครับ ไม่เคยเล่าเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ไม่เคยเล่าเหตุการณ์ เนี่ยนี่ครั้งแรกวันนี้ที่เล่าก็คือหมากัดเนี่ย กัดปั๊บสะบัดขาขึ้นนะครับกางเกงขาดแต่ว่า เนื้อขาแดงนะครับเป็นรอยแดงสองเขี้ยวเนี่ยนะครับ ไม่เข้านะครับเพื่อนๆโอ้โหอาจารย์เดินลงไป3คนนี่ตกใจร้องกรี๊กเลยนะครับ นักศึกษานี่ยืนงงเลยนะครับ ถามไถ่กันเลยแต่เขาทุกคนบอกโอ้ดีเป็นมหา <laughs> แต่เป็น คือมหากับหมามันคล้ายๆก็เลยบอกคิดตลกไม่เป็นไรเพื่อนๆบอกเจ้าของร้านเขา แปลงมหาเป็นหมาก็มีในบางครั้ง <laughs> มหากับหมาคล้ายๆกันนะครับ ครับเพราะว่าลักษณะอย่างนี้มันจึงเป็นของที่แบบคล้ายคลึงกันก็เล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อนๆก็ ดูคลิปนี้แล้วก็ทำใจให้สบายนะครับอย่าไปกังวลอย่าไปคิดมากนะครับ พ่อใหญ่มหาก็เล่าสู่กันฟังที่มีของดีมากัดไม่เข้าก็เพราะมีเป็นจภาคีที่คอนะครับ เพื่อนๆเขาก็พากันหัวเราะนะครับนี่แหละคือบางครั้งสมเด็จวัดระฆังท่านก็ช่วยเราได้ในกรณีคับขันนะครับเกิดเหตุคับขันเนี่ยแต่เราก็อย่าไปทดลองอย่าไปพิสูจน์อย่าไปจงใจนะครับ บางครั้งจิตเราไม่ดีเนี่ย เราจงใจเราประมาทหรือว่าเรา อยากจะลองเนี่ยมันก็ไม่แคล้วคลาดหรอกครับแต่ถ้าเห็นไหนที่เราแบบ ไม่คาดฝันไม่ถึงคราวเราแต่มันอุบัติเหตุมาแบบไม่คาดฝันเนี่ย พุทธคุณนี่ ท่านช่วยเราได้นะครับเพื่อนๆช่วยเราได้ อันนี้มีโอกาสก็จะเล่าอีกต่อไปนะครับเพื่อนๆมีโอกาสก็จะเล่าสู่กันฟังไปอีกคลิปต่อไปว่าทำไมหมากัดแล้วกัดไม่เข้าเพราะเรามีพระหรือเป็นเพราะอะไรนะครับแต่คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ